อันนี้เริ่มที่ข้อ 16 นะครับ ก็คือข้อ 16 เขาให้ค่า r มากำหนดค่าเอกพจน์สัมพัทธ์ว่า x เป็นค่าของจำนวนจริง ก็ต่อเมื่อ x น้อยกว่า 1 แต่ว่ามากกว่าลบ1ส่วน2อันนี้เป็น for some กับ for all นะครับแล้วเราก็จะหาไปทีละข้อนะครับกอไก่ขอไข่คอควาย เสร็จปุ๊บเอามาแทนค่า ก็คือ for some เขายกให้ยกตัวอย่างมาแค่บางเลขครับ แล้วทีนี้เขาก็เลยยกตัวอย่างมาว่า ถ้า x ไม่เท่ากับลบ1เขาก็แทนค่า พอเขาแทนค่าออกมาได้ พอทำเสร็จปุ๊บมันก็จะได้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้มาแทนตรงนี้ใช่ไหม เสร็จปุ๊บเขาก็จะถอดออกมา มันก็จะได้คำตอบเป็น x น้อยกว่าลบ1ส่วน2แต่ว่ามากกว่าลบ3ส่วน2ซึ่ง x อ่ะมันไม่ได้น้อยกว่าลบ1ส่วน2แล้วก็ไม่ได้มากกว่าลบ3ส่วน2เพราะฉะนั้นข้อนี้มันก็เลยกลายเป็น false เท็จ ซึ่งข้อกอไก่มันถูก เพราะว่าเขาให้คำตอบมาว่าเป็นเท็จ ต่อมาเรามาดูขอไข่นะครับabsolute น้อยกว่า1ส่วน2ใช่ไหม แล้วทีนี้มันให้เป็น for all แต่ว่าโจทย์ตรงนี้เขาให้มาว่า x อ่ะน้อยกว่า 1 แต่ว่ามากกว่าลบ1ส่วน2ก็เลยเอาตัวนี้ครับลงมาแทน แล้วทีนี้เราก็เลือกว่าเราจะให้ x เนี่ย เราจะไปให้เป็นอะไรในที่อยู่ในช่วงระหว่างนี้เราก็เลยเลือกเป็น x เท่ากับ 0.7 อันนี้คือแล้วแต่เราว่าเราจะเลือกอะไรที่มันอยู่ในช่วงของ 2 อันนี้ 0.6 ก็ได้หรือว่า 0.7 ก็ได้ หรือว่า 0.5 0.8 อะไรอย่างนี้ เลือกได้หมดเลย แต่ว่าที่ยกตัวอย่างมาก็คือ 0.7 เนาะที่อยู่ในช่วงนี้พอดีเสร็จแล้วมันมีแอปใช่ไหม absolute ก็ใส่ไปเลย absolute 0.7 น้อยกว่า1ส่วน2ซึ่ง1ส่วน2ถอดเศษส่วนออกมา จะได้เท่ากับ 0.5 ใช่ไหมครับแล้วถ้าถอดแอปออกมาก็จะได้ 0.7 เหมือนเดิม ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะกลายเป็นเท็จอีก เพราะว่า 0.7 มันไม่ได้น้อยกว่า 0.5 มันมากกว่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด เพราะว่าจริงๆ มันต้องเป็นจริง ต่อมาเรามาดูข้อคอควาย ข้อควายเขาให้มาว่า for all เป็น x กำลังสองลบ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ0ทีนี้เราก็จะมาดูว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 มันก็จะอยู่ในช่วง 0เกือบจะถึง 1 แต่ก็ยังไม่ถึง 1แล้วทีนี้ก็เหมือนกับข้อขอไข่เลยเราก็เลือกมาว่าx ของเราเนี่ยจะเป็นอะไรอันนี้เขาก็เลยยกตัวอย่างมาว่า x เนี่ยเท่ากับ 0.1 มันก็เอามาแทนค่าเหมือนเดิมแทนค่าตามอันนี้เลย ก็คือลบ 0.1 ต้องเป็นกำลังสองด้วย แล้วก็ลบ แล้วก็ลบอีกลบ 0.1 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 พอนี้พอถอดออกมามันจะได้ 0.01 บวก 0.1 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นข้อนี้จริงๆตรงนี้มันเยอะกว่า มันก็เลยเป็น false เพราะว่ามันเป็นเท็จ อันนี้มันก็จะตอบข้อ 2 เพราะว่ากอไก่เนี่ยเขาให้มาเป็นเท็จ ซึ่งเราหามาได้มันก็เป็นเท็จจริงๆ ก็ถูก แล้วข้อคอควาย ซึ่งคอควายเขาให้มาเป็นเท็จ ซึ่งมันเป็นเท็จจริงๆ ก็คือถูก แต่ว่าข้อขอไข่เนี่ยเขาให้เป็นจริงแต่ได้เป็นเท็จ เพราะฉะนั้นเราก็เลยตอบข้อ 2 ต่อมาเป็นข้อ 17 นะครับ อันนี้เขาให้มาว่าประพจน์เนี่ยเป็น for sum เท่ากับ 4x บวก 2x เท่ากับ 72 ก็คือเราอยากได้ค่า x ว่า x เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้แทนไปเลยว่า 4x บวก 2x เท่ากับ 72 ตามโจทย์ตรงนี้ ตามโจทย์ตรงนี้ใช่ไหมเราก็แทนไปอีกว่า 4 เนี่ย 4 เนี่ยอะไรมันสามารถยกกำลังด้วยอะไรได้บ้าง แล้วก็เอาไปเลยว่ามันคือ 2 กำลัง 2 วงเล็บ x คือ 4 ตัวนี้มันมาจาก 2 กำลัง 2แล้วก็บวก 2x คืออยากให้มันกำลังเหมือนกันแบบไม่ใช่เลขที่มันมากเกินไป พอเราได้ตัวนี้เสร็จแล้ว ก็ย้ายจากวงเล็บเนี่ยออกมาคูณแล้วก็จะได้เป็นตัวนี้ 2 กำลัง 2x บวก 2x เท่ากับ 72ซึ่งอันนี้เราหาไม่ได้ เราก็เลยต้องกำหนดว่าเราจะเอาตัวไหนมาแทน ก็เลยกำหนดให้ a มาแทนเป็น 2 กำลัง x เนาะก็เลยจะได้เป็นเนี่ยจาก 2 กำลัง x จาก 2 กำลัง x ตรงเนี้ยกับ 2 กำลัง x ตรงเนี้ยจะกลายเป็น a กำลัง 2 2ตัวนี้ก็คือ 2 ของตัวนี้แล้วก็บวก a ลบ 72 เอา 72 ตัวนี้ย้ายลงมาเท่ากับ 0เสร็จปุ๊บถอดสมการนี้ก็จะได้วงเล็บ a ลบ 8 คูณ a บวก 9 เท่ากับ 0 เสร็จปุ๊บเราก็ย้ายข้าง a เนี่ยลบ 8 อยู่ลบ 8 ปุ๊บเราก็ย้ายข้างออกมาลบ 8 ก็จะกลายเป็น 8 แล้วก็ 9 a เราบวก 9 อยู่ พอบวก 9 ย้ายมา ก็จะกลายเป็นลบ 9แล้วก็ตัดออกไป แล้วก็ a เท่ากับ 8 เสร็จปุ๊บเราก็อย่าลืมว่า a มันแทนเป็น 2 กำลัง x เราก็เลยเอา a เท่ากับ 2 กำลัง x เนี่ยไปแทนเป็น2 กำลัง 3 ไม่ใช่2กำลัง3แต่ว่าแทนเป็น8a เท่ากับ8เนาะมันก็จะได้เป็น2คูณอะไรได้8 2คูณ2คูณกัน3รอบก็จะได้2กำลัง3ซึ่ง3เนี่ยคือ x มันอยู่มันจะเป็น2กำลัง x เท่ากับ2กำลัง3ซึ่ง x ตัวนี้ก็คือ3ตัวนี้ เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับ3ต่อมาแล้วก็มาแทนซึ่งก็จะแทน ก็จะให้ดูว่าข้อ1เนี่ยถูก ก็เอาไปแทนค่า แทนค่าในนี้ที่เขาให้มา ก็ไปแทนว่า x เนี่ยเท่ากับ3แทนไป ข้อ1เนี่ยเขาให้มาว่า 2x ลบ3 absolute เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ7เอาไปแทนเลยว่า2คูณ3น้อยกว่าหรือเท่ากับ7มันก็จะได้3ตัวนี้3น้อยกว่าหรือเท่ากับ7ซึ่งมันก็คือค่าความจริงว่า3มันน้อยกว่า7อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยตอบข้อ1ว่าข้อ1มันถูก ต่อมาเป็นข้อ18นะครับ โจทย์เขาให้มาว่าเซตคำตอบของอสมการ คือตัวนี้ แล้วเขาก็ให้ค่าพวกตรงนี้มานะครับ เสร็จปุ๊บเขาก็ถามว่าค่าความจริงเป็นเท็จเนี่ยคือยังไง และคำตอบก็คือข้อ3แล้วก็จะมาดู เราจะมาดูว่าข้อ3มันเป็นยังไง ข้อ3เขาให้มามันก็จะเป็น ถ้า จริงแล้วเท็จเป็นเท็จเนาะ ทำไมมันถึงเป็นถ้าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จ ก็คือว่าเอาตัวนี้เป็น Q ใช่ไหม อันนี้เป็น P ถ้าแทนไปเนี่ย ถ้าเราแทน Q ไปเนี่ยค่าคำตอบที่ได้ออกมาเนี่ยจะเป็นความจริง แต่ว่าถ้าเกิดเราแทน P ลงไปเนี่ยคำตอบที่ได้ของเรา คำตอบที่ได้ของเรามันจะเป็นเท็จ ซึ่งตามสูตรของตรรกศาสตร์เนี่ยถ้า จริงแล้วเท็จเป็นเท็จ ซึ่งอันนี้เราได้มาจากวิธีทำที่เป็น ความจริงแต่คำตอบมามันออกมาเป็นเท็จ ตามหลักสูตรของมันจริงๆตามคำตอบ เราก็เลยจะตอบข้อ3แต่ว่าถ้าเราเอาไปเปรียบเทียบกับข้ออื่นเช่น ก็คือ absolute เนี่ย มันน้อยกว่า1ก็คือเขาถามหา p ถ้าเอา p ไปใส่มันก็จะกลายเป็นแค่เท็จเฉยๆต่อมาเป็นข้อ19นะครับ ข้อ19เขาถามว่ากำหนดให้ p q r แล้วก็ s เป็นประพจน์ใดๆ มันก็จะมีให้ข้อกอไก่กับข้อขอไข่คือเขาถาม2ช้อย คือโจทย์ให้มาว่าเขาให้ตัวนี้มา ตัวนี้มา แล้วก็บอกว่าประพจน์ P เนี่ยเป็นจริง แล้วก็ S เป็นจริง แล้วข้อกอไก่เนี่ยเขาบอกให้ S เนี่ยเป็นจริง โจทย์เขาให้มาว่า P หรือ Q ก็ต่อเมื่อ R และ S แล้วก็เอามาแทนค่าเลยก็คือ P ของเราเนี่ย มันคือจริง มันก็จะได้เป็นจริง หรือ เท็จใช่ไหม ฝั่งนี้ก็จะเป็นเท็จและ ซึ่ง S เนี่ยเขากำหนดให้ว่าเป็นจริง มันก็จะกลายเป็นจริงและจริง ซึ่งตามสูตรก็คือเท็จหรือเท็จเนี่ยเป็นเท็จ ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่เท็จหรือเท็จ แต่มันคือจริงหรือเท็จ เท่ากับข้อนี้มันจะเป็นจริง แล้วก็อันนี้คือจริงและจริง ตามสูตรก็คือจริงหรือและจริงคือจริง ก็ต่อเมื่อเราใช้สูตรว่า จริงก็ต่อเมื่อจริงเป็นจริง เราก็เลยได้จริง ข้อกอไก่เนี่ยเราได้เป็นจริง ซึ่งอันนี้คือถูกต้อง ข้อกอไก่ก็คือถูกนะครับ เราก็จะมาดูข้อขอไข่ทีนี้ ขอไข่เนี่ยเขาให้มาว่า ประพจน์นี้สมมูลกับประพจน์นี้หรือเปล่า ซึ่งสมมูลนี่ก็คือเหมือน แล้วก็แทนค่าเหมือนเดิม ก็จะได้เป็นตัวนี้ แล้วก็แทนเลยนะก็คือ P คือจริง อันนี้นี่คือเท็จ ตรงนี้คือเท็จ R คือจริง อันนี้คือเท็จ เสร็จแล้วก็จะเป็นจริงและจริงเป็นจริง อันนี้เป็นเท็จ แล้วต่อมาคือ R จริงและจริงเป็นจริง แต่อันนี้ไม่ใช่จริงและจริง มันเป็นจริงและเท็จ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นเท็จ อันนี้เป็นเครื่องหมายก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อ อ๋อไม่ใช่เครื่องหมาย เป็นเครื่องหมายถ้าแล้ว ถ้าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จ ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่จริง มันก็จะเป็นจริง ตัวแรกมันก็จะเป็นจริง อันนี้คือให้เป็นจริงแล้ว ต่อมาอันที่สอง อันที่สองก็คืออันนี้ คืออันนี้ก็แทนเลยเหมือนกัน อันนี้เป็น f อันนี้เป็นจริง อันนี้เป็นจริง อันนี้เป็นจริงเหมือนกัน อันนี้เป็น f อันนี้เป็น f หรือเท็จ ซึ่งถ้าเราจะทำเราจะทำในวงเล็บก่อน ก็คือถ้าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จ ซึ่งตัวนี้เป็นจริง แล้วก็มาดูฝั่งนี้ ถ้าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จ สรุปว่าก็คือได้จริง ถ้าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จ 2 ตัวนี้เป็นจริง 2 ตัวนี้เป็นจริง อันนี้เชื่อมด้วยเครื่องหมายและจริงและจริงเป็นจริง ก็คือมันสมมูลกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็เลยตอบกอไก่ ก็คือมันถูกทั้งสองข้อ แล้วก็ต่อมาเป็นข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือเขากำหนด PQR มาให้ แบบในตารางเนาะเขาก็จะให้หาค่าความจริง ทีนี้โจทย์เขาก็ถามว่าประพจน์ของ S เนี่ยวงเล็บ PQR เนี่ยสมมูลกับประพจน์ใดต่อไปนี้ ซึ่งประพจน์อันนี้ค่าของมันคือ เป็นเท็จนะ ทีนี้เราก็เลยต้องมาหาว่า ในคำตอบที่เขาให้มาเนี่ยช้อยข้อไหนที่มันเป็นเท็จ เราก็จะปักไปที่ข้อ 3 เลยเพราะว่าเราหามาแล้ว ตรงนี้จริงจริงโจทย์มันคือ P และนิเสธ Q ถ้าแล้วเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็น Q และ R ถ้าอยากให้มันสมบูรณ์เราก็ต้องใช้สูตรสมมูล เราก็จะเอานิเสธมาไว้ข้างหน้า คือเราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรในสูตรนี้เราแค่เติมนิเสธลงไปหน้าสูตรแล้วก็เปลี่ยนจากถ้าแล้วเนี่ยให้กลายเป็นหรือก็คือตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็มาหาเลยว่าก่อนที่เราจะหาเราก็เอานี้กระจายเข้าไปก่อน พอกระจายได้แล้วมันก็จะกลายเป็นนิเสธ P หรือ Q มันก็จะได้ P เนี่ยตามจริงมันคือจริง พอใส่นิเสธมันจะกลายเป็นเท็จ แล้วก็หรือ แล้วก็เท็จเนาะ เท็จหรือเท็จเนี่ยเป็นเท็จ อันนี้เป็น Q คือเท็จ หรือ R คือจริง มันก็จะเป็น อันนี้มันก็จะเป็นเท็จ แล้วก็กลายเป็นจริง อันนี้ก็จะเป็นเท็จ หรือจริง เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ช้อยนี้ใช่ไหม ข้อนี้เท่ากับเท็จ แล้วก็เลยตอบข้อ 3 เลย เพราะฉะนั้นข้อ 3 คือคำตอบที่ถูกต้องเพราะว่ามันสมมูลกับค่าของตัวนี้นั่นเอง